สวัสดีค่ะ มาเจอกันช่วงเย็นเนาะวันนี้เนาะ มาดูบรรยากาศเย็นๆ ลูกๆก็มาเที่ยวอีกแล้ว ลูกๆมาเที่ยวบ้านนะคะ ลูกมาเที่ยวบ้านกัน ชมสวนดอกไม้ เบิ่งผักหวาน ผักหวาน ผักหวานใหญ่แล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่เด้อ ผักหวานนะคะ ผักหวานก็ใหญ่แล้ว พอเก็บได้แล้วนี่ เก็บได้แล้วนี่ กำหนึ่งพุ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดอกไม้กำลังออกดอกงามงามค่ะ ดอกงามขนาดเลย นี่เด้อจ้ะเด้อ สวนดอกไม้ โอ้ย มื้อเช้านี่หดอยู่บ่ หดอยู่เนาะ ดินเปียกอยู่นะจ๊ะ สวนดอกไม้ เบิ่งยามมื้อแลงเนาะ ข้างๆบ้านเนาะ รอบๆบ้านนะจ๊ะ รอบบ้านยามมื้อแลง บ่เห็นดอก มื้อนี้พระอาทิตย์ลงแล้ว พระอาทิตย์ตกดินแล้วเด้อจ้ะเด้อ ดูรอบๆบ้านเรานะคะ ดูรอบบ้านเนาะ ก็มื้อนี้ก็ลูกมากันนะ พากันเผาปลากินอีกแล้วจ้ะ เผาปลากินกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินเผาปลานำกันเด้อจ้ะเด้อ อยู่เฮือนนี่ล่ะจ้า เผาปลาเนาะ นี่จ้ะ เผาปลาเด้อพี่น้อง โอ้ย ไหม้แล้ว มากินปลาไหม้จ้ะ เผาอีหลี เผาจนไหม้ดำปีๆเลย คือไหม้คักแท้นี่ ตัวนี้สิบ่ไหม้บ่ ตัวนี้ล่ะ โอ้ย ไหม้คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไหม้หมดแล้ว นี่จ้ะ ไฟแฮงโพดเนาะ ไฟมันแฮงโพดพี่น้อง ไฟออกอีกก่อน ไฟออกอีกก่อนเด้อ กินจี่ปลาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปลาเผาแล้ว จี่อย่างคักเลยพุ้นนะ ปลาจี่ กินปลาจี่ ว่าผัดเผาปลา ลืมพริก ลืมกับ ลืมกับปลา ไหม้หมดเลย มัวแต่ย่างไปเบิ่งดอกไม้เนาะ ย่างไปเบิ่งดอกไม้ กลับมาปลาดำปิดปีหมดเลย พี่น้อง ตัวนี้สิไหม้บ่ จักเข้าแล้ว ลูกก็เอิ้นมาเอ็ดงานก็มาปิ้งก็บ่มานี่
กินที่แล้วเจ้า
บริการเข้าไป ไหม้เบิดแล้ว จี่ปลา กินจี่ปลาเด้อ บ่แม่นปิ้งเด้อนี่ จี่แล้ว จี่ให้มันดำแล้ว มันดำ มันไหม้หมดแล้วนี่ ตัวนี้สิบ่เป็นจี่ดอก ตัวนี้สิเป็นปิ้งอยู่ ตัวนี้สิเป็นจี่ ตัวนี้สิเป็นปิ้ง ตัวนี้สิเป็นจี่ กินจี่ปลา บ่แม่นปิ้งปลา พี่น้องเอ้ย เป็นจี่แล้วแบบนี้ โอ้ย กล้องก็หัวกิดหัวขำนำ เอฟซีตาลายเบิดแล้ว ปิ้งปลา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลามันไหม้แล้วเด้อ สิพลิกปลาก่อนเด้อจ้าเด้อ